วันนี้จะมาแนะนำคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการโค้งหัวเด้อทุกคนเด้ออันนี้หลังจากเราหยิบเกล็ดแล้วเนาะเราแทกเบื้องแอวพอดีแล้วทุกคนแล้วเราก็จะมาโค้งหัว ลูกค้านุ่งเบื้องซ้ายหาขวาเราจะจับเกล็ดข้างเบื้องขวาเนาะแล้วก็มาจับเกล็ดข้างเบื้องซ้ายทุกคนแล้วก็จะปลายมาแบบนี้เนาะอันนี้จะเป็นชิ้นตาบทุกคนจะเป็นชิ้นตาบแอว สามสิบเจ็ดท้ายสี่สิบสามเด้อทุกคนเด้อสำหรับไซส์นี้เห็นบ่การขีดเกล็ดแบบใดให้มันอันเกล็ดอยู่ทางหลังทุกคนสำหรับซินตัวนี้เนาะซินต่อตีนแบบนี้ต้องให้เกล็ดอยู่ทางหลังทุกคนแล้วก็บ่ให้อยู่ห้อมก้นเนาะให้อยู่ฝากทางนี้ วันนี้เราจะมา จับกีบของมันจับเกล็ดของมันทุกคนให้มันออกเนาะให้มันออกเออของได้จากหูในจักหน่อยเดี๋ยวนี้ จะดึงขึ้นเลยทุกคนเลย นี่ของได้หูต้องดึงขึ้นเด้อมันงามเด้อเดี๋ยวแม่หนูจะดึงขึ้น อันนี้เราจะจับเกล็ดมันออกเด้อทุกคนเด้อเห็นบ่นี่เราจะจับเกล็ดให้มันออกแคมๆแบบนี้เนาะแล้วก็เกล็ดเบื้องนี้ก็คือกัน นี่ให้จับออกแคมๆ แคมเกล็ดเลยทุกคนเลยแคมเกล็ด นี่ให้มันงามแล้วจับตัวนี้ขึ้นไปเนาะนี่แปลงเราจะแปลงก้อนเข้าโค้งเข้าหัวทุกผืนเนาะเราจะแปลงแบบนี้ให้มันละเอียดได้ทุกคนเลยให้มันคักได้เห็นบ่ดึงออกข้างแน่เนาะตัวนี้ก็ได้ก่อนเราจะโค้งหัวตัวนี้ก็ดึงออกข้างแน่ให้มันเพียงข้างเกล็ดกันวันนี้ ตัวนี้มันไก่เนาะถ้าว่าเราบ่ดึงออกทุกคนตัวนี้ใบตัวนี้มันจะไก่บอนใส่คอนี่ มันจะไก่แห้ง มันจะไก่เบิง เดี๋ยวสิให้เบิง ถ้าว่าเราบ่ดึงทางกลางออกเนาะเราบ่ดึงทางนี้ออกทุกคนมันจะไก่ประมาณนี้เนาะเห็นบ่มันจะไก่เกือบเกือบคอน้อยเลยเออเกือบเกือบอันเซฟน้อยเลยทุกคนเห็นบ่มันไก่เซฟเลยนี่เห็นบ่มันไก่โพดเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องดึงออกอีกเนาะเพราะว่าอันท้ายอันสามท้ายสี่สิบสาม เอว สามสิบเจ็ดแน่นอนชิ้นจะบ่กว้างถึงเราต้องได้ตาบตาบแล้วยังบ่ถึงเราจะดึงตัวนี้ออกเนาะเราจะดึงแบบซีออกเด้อทุกคนเด้อเห็นบ่ดึงทางในออกนี่นี่เนาะดึงทางในตัวนี้ออกทุกคนทางในของตัวนี้ นี่ทางในของตัวนี้ออกเนาะแล้วเราจะดึงไปแบบซีเออ
อันนั้นรถเด้
ดึงไปแบบซีทุกคนดึงย้ำออกเราจะเอาเอาซ้ำใดก็ได้ที่เราต้องการทุกคนอยากได้
อันนั้นรถเดบา
สองนิ้วบอหรือสามนิ้วบอเนาะก็ดึงออกแต่ว่าบ่ให้อยู่ไกลเกินไปแบบซีบ่ให้บ่ให้อยู่ไกลคือคนจ้อยเนาะให้อยู่ประมาณสองนิ้วหรือสองนิ้วไปปลายเด้อทุกคนเด้อสำหรับใบของมันเนาะ
อันนั้นรถเดบา อันนั้นรถเดบา อันนั้นรถเลย
อันนี้คือบอนที่แม่หนูดึงออกแล้วนี่เห็นบ่บอนแม่หนูดึงออกแล้วทุกคนแล้วเราก็จะโค้งบัดนี้นะ
อันหันเด้
ดึงออกซะก่อนจะโค้งสำหรับไซส์นี้นะเอาลงน้อยสุดละแม่นสี่เด้อทุกคนเด้อหลายสุดละแม่นสี่ครึ่งเด้อสำหรับไซส์นี้เด้อ นี่ แล้วแต่เนาะเอาลงนะแต่ว่าน้อยชุดก็คือสี่ทุกคนหมายใบบนที่ใส่คอก้อนเนาะแล้วก็ปีนมาหมายทางในพี่ แล้วก็จะมาโค้งวิธีการโค้งก็คือปิ้นบรรทัดขึ้นหรือลงก็ได้ทุกคนเห็นบ่ปิ้นขึ้นหรือลงก็ได้เนาะดึงออกมาให้มันเพียงอันเก็ตเลยสำหรับตัวนี้ แล้วเราก็จะ โค้งงามๆตัวนี้กะเครื่องนิ้วทุกคนกะบรุด แล้วเราก็คุ้มบรรทัดไว้ นี่ แบบนี้เนาะหรือว่าเราจะเอาลงมาแบบนี้ก็ได้ทุกคนเห็นบ่ นี่เอาลงมาแบบนี้ก็ได้มันก็จะ มันลื่นกันบ่หลายเนาะมันจะต่างกันบ่หลายทุกคนมันก็อยู่ข้องเดียวกันนั่นแหละหลังจากเราขีดทางหน้าแล้วเราก็จะมาขีดไปทางหลังบัดนี้นะ นี่การขีด ก้นไปทางหลังเก็ดก้นไปทางหลังเนาะจะสำคัญแน่เพราะว่ามันไกลเด้ทุกคนบรรทัดเรามันจะบ่ถึงเด้ บรรทัดเราจะบ่ถึงเราจะเอาครึ่งนึงก้อนเนาะเห็นบ่เราจะเอาครึ่ง หอดห้องกลางก้นมันก้อนนี่เนาะแล้วเราก็จะเว จะเวแบบนี้ นี่ เพราะว่าถ้าว่าเราเอาตามตัวนี้เลยคือคนจ้อยเนาะเห็นบ่มันจะเดมาพี่เนาะเราก็ต้องเอาครึ่งนึงแล้วก็เวแล้วก็ขีดมาอีกเทื่อนึง แล้วบัดนี้เราก็ปืด มาขีดทางในบัดนี้นะ ขีดทางในแม่หนูจะขีดมาหอดนี่เด้อเห็นบ่บอนเฮาพับบอนเฮาดึงออกแล้วพับนี่เด้อทุกคนนี่มันจะอยู่นี่เนาะ แล้วเราก็จะขีดซื้อไปเลย นี่จะขีดซื้อไปนี่เลยจะจะขีดซื้อเริ่มจากจุดบอนใส่ขอตัวนี้จะเป็นบอนใส่ขอซินเด้อทุกคนบัดเข้าหัวแล้วจะเป็นบอนใส่ขอใหญ่ของมัน แบบนี้ บัดนี้ฮอนี้แล้วเนาะเราก็จะยุดแล้วเราจะโค้งขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่งเห็นบ่ นี่ เราจะโค้งมาใส่เกตข้างอีกเทื่อหนึ่งตัวนี้ แล้วการโค้งเขาก็จะเบิ้งเนาะเพราะว่าไซส์คนอ้วนนะมันจะยากกับปกติเด้ทุกคนนี่ เขาจะเบิ้งว่าโค้งแบบใด หัวบรรทัดเนาะเอาขึ้นเอาลงแบบใดเขาจะเบิ้งตัวพี่ นี่ ให้มันสวยๆ เพราะว่าอันคนตุ้ยนะมันจะใบมันจะกว้างเด้ใบมันจะใหญ่เด้ เราก็ต้องใช้ความพิถีพิถันในการโค้งเลยทุกคนเลยเห็นบ่ เออแนวนี้เนาะแล้วเราก็มาแทกเบิ่งดู นี่บ่อนอันกลางสิ้น กับบ่อนนี้มันทอกันบ่เนาะบ่อนที่เราจะใส่ขออันนี้เห็นบ่การตาบสิ้นอันนี้นะมันจะบ่ได้ตายตัวเด้อทุกคนเด้อสิ้นต่อตีนสะพายนี่เนาะ มันจะบ่ตายตัวเอาแบบนี้มาแทกเบิ่งก็ได้ทุกคนมาแทกเบิ่งก็ได้นี่แทกเบิ่งแบบนี้ถ้าว่าตีนกับอัน บ่อนนี้มันทอกันเนาะหรือว่าตัวนี้รุดจักหน่อยก็ถือว่าโอเคเด้อทุกคนเด้อเนาะถือว่าโอเค แบบนี้นี่อันนี้ก็ถือว่าแล้วแล้วเรามากวดเบิ่งคืนนี่บ่อนนี้ว่าขีดมันงามบ่ทุกคนบ่อนเฮาสิใช้ขอนี่เนาะถ้าโอเคแล้วก็คือไปเข้าหัวได้เด้อ